วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Jazz GK ปี 2018 นะ ตัว 1.5V ราคาอยู่ที่ 499,000สำหรับลูกค้าเครดิตดี คันนี้ผ่อนแค่ 7,600 ตลอดอายุสัญญา คันนี้สวยมากเดี๋ยวพามาชมกัน เรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันนะ ตัวนี้ยังเป็นแบบไฟแบบไฮโดรเจนอยู่นะ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งแสดงว่าตัวนี้มาได้เชนแล้วนะ มีตาโลโก้ Honda ตัวใหญ่ๆมีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวมาชมในห้องเครื่องกัน มาชมด้านในตัวเครื่องกัน คันนี้นะ การันตีให้เลยว่าสวยใสใหม่สะอาดมากนะ ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันใด ๆ ทั้งสิ้นนะ คานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวารวมทั้งฝากระโปรง ไม่เคยถูกแกะ คันนี้สวยมาก ตัวนี้แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะ ขอบ 15 หน้าเป็นดิสหลังเป็น drum ตัวนี้ยางปี 2022 นะ ดอกยางยังลึกๆ ยังใช้งานได้ยาวเลย ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนละ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างของตัวรถ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า กุญแจตัวนี้เป็นแบบ smart keyless ละนะพกกุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลย ตัวนี้สามารถเติม E85 ได้แล้ว เดี๋ยวไปชมด้านหลังกัน มาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้แล้ว มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมา 2 จุดนะ ตัวนี้ยังไม่มีกล้องหลัง เดี๋ยวถ้าใครบอกว่าดูมาจากคลิปนี้เดี๋ยวผมติดตั้งกล้องหลังให้เลยนะมาชมด้านในกัน ด้านในข้างหลังก็ต้องบอกว่ากว้างขวางพอสมควรนะ กว้างกว่าพวกอีโคคาร์นะกว้างขวางกว่าพวกนิสสันมาร์ชนะ พวกสวิฟอะไรกว้างกว่าแน่นอน แล้วก็เบาะสามารถที่จะปรับพับลงไปได้ นะลงไปนอนได้เลยนะ หรือว่าจะขนของใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ ๆ ก็สามารถที่ขนได้ อุปกรณ์ครบนะ มีแม่แรงนะ มีตัวไขล้อ แล้วก็มียางอะไหล่ยางอะไหล่ตัวนี้นะ เป็นยางแบบทดแทนนะ สามารถที่จะเปลี่ยนใส่ไปให้ถึงร้านแล้วก็ไปปะ แล้วก็เปลี่ยนกลับมา นะเดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อ เอามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะ ก็ต้องบอกว่ากว้างขวางนั่งสบายมากนะ ผมเคยรีวิวพวกนิสสันมาร์ชพวกสวิฟอะไรพวกนี้ พวกนั้นก็จะใกล้ๆนะ ตรง legroom ก็จะเหลือนิดนึง แต่อันนี้เหลือแบบต้องบอกว่าเยอะมากนะ ผมเหยียดขาได้สบายเลย headroom แบบเหลือๆเลยนะ เบาะเป็นเบาะผ้านะ นุ่มนั่งสบายมาก แล้วก็มีพนักพิงศีรษะมาให้นะ ยืดหดได้ แล้วตัวนี้ออปชันที่เขาเพิ่มมาของแจ๊สตัวนี้ก็สามารถที่จะพับเบาะตัวนี้ไปได้นะ พับเบาะ และสามารถที่จะขนของที่มันสูงๆเพิ่มไปได้ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากัน เอามาชมในส่วนของด้านหน้ากันนะ ด้านหน้าตัวนี้เป็นตัว 1.5V ก็ออปชันก็ไม่ได้ให้อะไรมาเยอะแยะมากมายนะ ก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของเรา เราคงไม่ได้ใช้อะไรกันมากมายหรอกนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ สามารถเพิ่มลดเสียงได้ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ แล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ กดรับและวางสายได้ที่หน้าจอตรงนี้เลย แอร์ยังเป็นแอร์แบบ manual เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติคันนี้วิ่งอยู่ 87,000นะรถปี 2018 ก็ถือว่าใช้งานยังไม่เยอะสภาพโดยรวมภายในต้องบอกว่าลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะเบาะไม่มีช้ำเลยนะทั้งด้านหน้าด้านหลังแผงประตูด้านข้างคอนโซลด้านหน้ารวมทั้งหลังคาไม่มีรอยขูดขีดใดๆเลยนะคันนี้สวยสมบูรณ์มาก สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้าแจ๊สคันนี้นะเป็นตัว 1.5V ปี 2018 ราคาขายอยู่ที่ 499,000 ผ่อนแค่ 7,600 ตลอดอายุสัญญาแล้วก็สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำฟรีดาวน์แล้วก็ผมรับประกันให้นะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็รับประกันหลังการขายให้อีก2 ปีเต็มแล้วก็ถ้าใครสนใจติดต่อกันเข้ามาเลยที่เบอร์ 0863030300 นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงมาโนชวิสารออโต้คาร์แล้วพบกันครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com